ชาพยอมหรือว่าชาตันหยงครับ
ชาพยอมครับ
ชาพยอมหรือฮอปชาเฟ่ครับ
ฮอปคาเฟ่
ฮอปชาเฟ่หรือโอชายะครับ
ฮอปคาเฟ่
ฮอปชาเฟ่หรือมี่เฉวียครับ
ฮอปคาเฟ่ครับ
ฮอปชาเฟ่หรือวีดิงครับ
ฮอปคาเฟ่
ฮอปชาเฟ่หรือไอฉาครับ
ฮอปคาเฟ่เหมือนเดิมครับ
ฮอปชาเฟ่หรือคาเฟ่อเมซอนครับ
อเมซอนครับ
คาเฟ่อเมซอนหรืออินทนินครับ
อเมซอนครับ
อเมซอนหรือกาแฟพันธ์ไทยครับ
อเมซอนครับ
อเมซอนหรือชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ
ชายซีมีเกี๊ยวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือบะหมี่หนงชาชาชาครับ
ชายซีมีเกี๊ยวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือโกเด้งโฮเด้งครับ
ชายสี่ครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือใจแอนลูกชิ้นปลาระเบิดครับ
ชายสี่ครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือไก่ย่างห้าดาวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือสเต็กลุงหนวดครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือสเต็กลุงใหญ่ครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือสเต็กลุงหยิกครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือเชสเตอร์ครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือก๋วยเตี๋ยวเรือปัญจรสครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวครับ
ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปครับ
พอประทีปครับ
ปอประทีปหรือเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
พอประทีปครับ
ปอประทีปหรือท็อปเดลี่ครับ
พอประทีปครับ
โอเคครับ
ครับผมครับ